นี้เป็นครั้งที่9 1ตรงกับวันที่9กุมภาพันธ 25, ์2519้ารเ้าข้าพเจ้านายมรุสงนสุขขอเร่งวจงรรรารสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแดะองค์พระขวังปฏิเทะเจ้าองค์บุสเมเ็จดลุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาโน,นทนาในการสดาสาดยข้าพเจ้านี้ก็อ,อนุภาพคุณพระรัตนตาัยรูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าไปสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายหม่บนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมัญตาจะกกะว่าเลสุอัตตราคัจฉันโตเทวตาสัทธ,ธรรมังวุนิราชัสาสุนันตุสขโมขะทงังสัคเคกาเมจารปเปกีเลสิครัตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเทจขามเมตลุลวนะคะเนเคหะวตุงิเคเตภูมาจะยันตุเทวาชระทะระวิสมัยยักขันทพนาคา ติดท่านตาสั้นติเกยังมุนิวระวะจะนางสาธัตโวเมสุนัปุโตธรรมะสุนัขกาโรยัมพัทธันตาธรรมะสุนัขกาโรยัมพัทธันตาธรรมะสุนัขกาโรยัมพัทธันตาบทสวดน้ำกาสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคถานติเมสาระนังอัญญพุทโธเมสาระนังวะัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพธานั่นทิเมสระนังอัญญังธรรมโมเมสระนังวลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพธานั่นทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวลังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพธาบทสวดมหาการุณิโกนะโถที่อาริกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสัพพปานินิังปุเรตวะปะระมีสพปตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมาหุตุสัพพปุปตวะ มหาการุณิกอนาโทหิตาจะสัพพปานินาำปุเรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพปตวามหาการุณิกอนาโทสุขายาสัพพปานินาำปุเรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพปตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมเสุตังเอกังสามะยังพระขวาสักเกสุวิหารติกะปิและวัตถุสมิมหาวันเนมหัตาพิขุสังเขนัสติงปัจจมัติหิตพิขุสเตหิตสเปหะวะหังตัหิทัาสหิจัโรกทตาตุหิเทวตาเยปูยนัสนิปติตาหุติปขวันตังทศนายะพิขุสังคันจะอัตโคจะตันังสุทาวาสกายิกานางเทวานังเอตตทังหุสิเยังคุปขวาสักเกสุวิหารติกะปิและวัตถุสมิมหาวันเนวะหาตา พิโุสังเขนัสัตถิงปัญจมัตติหิพิโุสเตหิสภัยเหวะอัฏฐานติหิทัาสหิจัลโขกตาตุหิเทวตาเยปุยนัสังนิปติตามุนติภควาตตามทัสนายะพิโุสังขันจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะมยามะอุปสังกะเมตวะขบวตโตสันติเกปัจเจกะขาตาปัเสยยมัตติอัตโคตาเทวตาเสยะคาภินามะภควาปุริโสสัมมันชิตตังวะภาหังปัสสะลิยะปัสสาลิตังวะภาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเตวสุอันตตหิา พระคัมภีร์ตัวกุฎาตัวปัตตุละหังสุเอตโคตตาเทวตาพระคัมภีร์ตังอภิวาเทตวะเอกมันตังตังสุเอกมันตังเทตาโคเอกาเทวตาพระคัมภีร์ตัวสันติกเอกมังคาตังอภัสสิมหาสัมโยปอกว่านั้นสมิงเทวกายะสมะขตาอขตันหิมังธรรมะสมัยยังทักจิตาเทวาปราชิตตังพันเตเอตโคตตาเอตโคอัปราเทวตาพระคัมภีร์ตัวสันติกเอกมังคาตังอภัสสิตตัปตะพิกวสัมมาทังสุจิตตังอัตโนอชุกกรรมการสุสารทิวเนตานีิขเหตุตว่าอินทิยานิอรักติปันตตติิา อัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตตวะคีลังเจตตวะปรีคังอินทักคีลังโอหะัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจขุมตาสัททานตาสุสุนาคาเตอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเซนาเตเขมิสันติอปายะผูมิงปะหาญะมนุสังเหังเทวกายังปริปูเลสันติเต อตาโขพะขาวาภิกขุอมันเตสิเยโพเยนะภิกขเวทัสสุโรกัตาโตสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทศนายาภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติธรรมฐานนังระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยถาปิม่หังเอตตาละหิเยปิเตภิกขเวพรวิสติอนาคตมาฐานังระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพรวิสติเสยยถาปิม่หัง เอตระหิอาจิกิสสาวิภิกขเวเทวะกายานังนามานิกิตะยิสาวิภิกขเวเทวะกายานังนามานิกิตะยิสาวิภิกขเวเทวะกายานังตังสนาทัสสะกังมนสิกะโลธะภาสิสามีติเอวังสันเตติเติกขุะวะโตปัจจัสสสภะคะวเอตะโจะสิโกมนุะสามิยตะมาทัสสิตาสิตาิริะลังหิตัตตสมิาปุตุสหะสะาหังสิสัมปโน ओथा तमन्ना साधस्थाविप्रसानमनाविलाप्योपञ्चस्ते नतवनें कपिलवत्थवेता तो मतिजीसत्था सवकेशसनेते तेवक्याया पिकंता तेविच्यनाथपितवो तेजातपत्पक्कमोऽङ्गस्तोवापुत्सससनं तेजसंपातु रहु यनं अमनुसानाथसनं अपेक्षा तमन्तकुंग सहसं अथसतलिंगसं एकेसहसं नं अमनुसानमतसंग अपेक्षानं तमन्� เทวกายาภิกกตตาเตวิชานาทพิกโวเยโวหังกิตายิสัมิขีลาหิโนปุกสโวสัตตสหัสสะวิยาฆาภูมากาปิละวัตวายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทมานาภิกกามุงิกุนังสมิติมันังสัตสหัสสะยิมวตเตยฆาณานาตตะวณีโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทมานาภิกกามุงภิกุนังสมิติมันังสัตตาขีลาติสัหัสสะยิฆาณานาตตะวณีโนทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจิโน โมทมานะภิกษุกรรมวิภูนางสมิเตียงภนางเอกเจตโสละสัสะหาสายยาฆานาน้ตะวันทีโน่เอติมันโตชุติมันโตวันงวันโตยัสสสิโนโมทมานะภิกษุกรรมวิภูนางสมิเตียงภนางเวสามิตาปัญจสตายาฆานาน้ตะวันทีโน่เอติมันโตชุติมันโตวันงวันโตยัสสสิโนโมทมานะภิกษุกรรมวิภูนางสมิเตียงภนางกุมพิโลราชกัยโกเวภุรษสันิเวสนัง เพื่อโยนังสัตตสหัสังเกิดข้านังปิยรูปานสติคุมให้โลราชาไขโกโซปัคสันมิติวะนังปุริมันจัติสังราชาทัตตะลทบภาษาสติขันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพรโออินธาณามาพัรลัยฉัมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโอทมมนะวิกรรมุงพิกุนังสันมิติวะนังทัาเกียนังจัติสังราชาวิรุฬหะตัปภาษาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพรโออินธาณามาภัรลัย ดิพมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสัโนมุทมานาภิกษามุงภิกขุนางสมิเตมนังปัจฉิมัจัติสังราชาวิรูปะโภพัสสะตินาคนังอธิปติมหาราชายัสสัชโสปุตตปิตัสสะภาโออัญชะน้มนมำภาลายดิพมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสัโนมุทมานาภิกษามุงภิกขุนางสมิเตมนังอุตตรันจัติสังราชากุเวโรตัสสะสติยักข้านอธิปติมหาราชายัสสัชโสปุตตปิตัสสะภาโออัญชะน้มนมำภาลายดิพมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสัโน โอทมานาพิกามุงพิกุลังสมิติมานังคุลิมาสิสังทัตตะละโตทักขิเนนะวโรนะโกปฉิเมนะวิโรห์ขโคกุวิโรตะลังสิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโลทิสาทัตตะละมานะอัถังสุวันเอกัเวโรหะเถรเตสัมมายาวิโนทาสาอาควาจัติกาสัทธามายาคุเกณุูปิเกณุูปิภูจักภูจโตสหจัตโนกาเมเสทศจักยิณมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปะมันโยจเทวุสุโตจตมัตติจิตตเสโนจัคขันทพโพนะโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคต ตเอวะเจวะเติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจายเจรชาโนคันทภัสราลาชพิโอธมานาภิกามุภิกุณังสมิติงวะนางอท้าคูนาภาษานาขเวสานาสหัตถ์จักกัมภัสัตราอาคูปายาคาสหายดิภิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวณมหานาคุนสุปาคสมิติงวะนางเยนาคขราชยสหัสหารันติทิพพาติชาปักกิวิสุทตจัคุเวหายาสาเตวุนมัจจปาตาจิตตราสุวรรณาอิปิเตตนาเังอภัยยันตทานาขารเจานัมัสิสุปันนาโตเกเมมมะกัสิปุโต สนะหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคัสุปันนาสานนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตตโรวัสวัสเซเดทิมาโตยัสเซโนกาลกัญชามหาพิสมะสุราธนเวกัสะเวปัจจิติสจิติจเจปาลาโตนโมจิสหะสัตตัญจาริปุปตานังสัพเพเวโรจนะมะกาสั้นัยหิตตวะหลิงเสนางละโผพัทธมุปาขมุงสมบูญฐานิภัตตันเตปิภูนังสมิเตงวนังอาโปจัตเทวาปัทวีจัตเตโชวายวัตถาขมุ โอลุนาวาลุนาเทวาสโมจัยัตสัสสะเมตตากลุนาการิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตเตทัะทะกยาสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชดิมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมะภิกามุงภิกขุนังสัมิติงภิกขเว็นทูจัตเทวาสัหรยจัสมาจัทุเบจมาจันทสุปนิสาเทวะจันทมังปุปปะกิตาสุริยะสุปนิสาเทวะสุริยะมงปุปปะกิตานะขตานิปุระกิตวาอาคูมัตตะวลาหะก迦 วสุนังวาสโวเศธโศส,สกบะคัพุรินทโสทเสตเถทัส,เตเตสะทะกายาสะเพนานะตวะนิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสินโอมวุฒมานาภิกกรรมภิกขุนังสมิตริวันนะั อาถรรพุษาบูเทวาจะละมกิศิกาลิวะอริทกาจะโอชาจะอุมาปุภานิปาเสโน์โอลุณาสหธรรมะจะรจุตตาจะรเนจจการสุเลยะบุจิระอาคูอาคูวะสวะสนสิโนทัศเสตทัสถะกายสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชนิมันโตนัทวันโตยะสสินโนโมทัมมานาอภิกรรมุงคิภูนาสตุติมานาตัมมานามหาสัมมานามานัสสมมนัสุตตัมมจิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนุปทุสิกาอาถรรพุหาลโยเทวาเยจะโอหิตาวสิโนปะรคามะหาปะรคาอาคูเทวายะสสินโนทัศ มันโตเฉลมันโตว,วันละว,วันโตยะสัสิโนโอธัมมะนะพิการมงพิกขุนังสมิติวังสุกังกรุมหาอนุลาอาคูเวขันสัสสะหะโอทาตะไครหาบ่ามโมฆะอาคูเทววิจักขณะสาตางมต้าหาและขาชามิสกาจะยะสัสิโนธัรมนันยังอาคาปิชนโ,นโยทิสาพิวัตสติทัตเ,เตเตตุทากายะสเพนานัตวัน,วนิโน อิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสัสิโนโมธมานะพิกามงคิกขุนังสมิเติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายัสสิโนสัมพิตะการามเสธาโชตินามาจาสวานิมานทะตริโนอาคุอัฐาคุปะระเนมิตาท่าเซเตทัสสะากายาสเปนะทัาตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสัสิโนโอธมานะพิกามงคิกขุนังสมิเติงวะนังสัทเตเตทวานิกายาสเปนะทัาตะวันนิโนนามันวะเยนะอัคขันชงเยจังเยสัติสวะัง พระเขมวัตรังนาครังจันทังวะสสิฏฐิทตั้งสุขภามาปรมตโตจากพุทธาธิมาโตสหานสัณนากุมาโลติโสจะโสะคัสสมิติวะนังสหัสภามะโลกานังมาหะพามาปิดติกาเต อุปปันโนชุดติมันโตพิตมังกายโยยะสัสสิโสทัสสตตาอิสราอาคุปเจกาวัสปติโนเตสันจะมัจจโตอาคาหะวิโตบริวาติโตเตจจะเปอภิกันเตสินเทเทเวสตรามะเกมารัเยนาภิกรมิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอตังคันหัสตพันธะตระเคนะพันเทมุทูโอสัมมันตาบริวัเิเถรมาโวมุนจิตถโกจินังอิติตัธรรมาเซโนกันหาเซนังอาเปสจิ านินาตละมาหะจัสรังกตวรณเพลวังยะทับอาวุสโกเมโขธาณยะโตสวิจุโกตัถาโสปจุทาวติสังขุโตอสยัมวเสตัญจสพังอภิญญายะววกิตวรณจขุมาตตโตอมติจิสัทสวะเกสาสเนลเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขวมเจจะอัตตปะกมลุสุตวะพุทธสัสสนาวีตระกิหิปะกมุมเมสังอมมปิอินชะยุงสเพวิชิตะสังขมาพยาติตายสัสนโนมุทติสหบูเตหิสาวกเตชะเนสุตาเต สดจุลละชัยยะปกรณ์โมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปรมีสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะตุจะจะตุโลกาคัมภีรักกาสมุทธาภูตองคังคาจะสัพหมัชย์ยปสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะทันนิทันนีอุทติอุทธินาทินัทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิใสนิไลสายเสนะเมรุราจะลนาชีชัยยะชัยยะคัมภีร์และสมภีนาเขียนนาคีปิศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะ คุณนิมิตาโลกีชยยะชยยะสิงขีสุธาทานมุขชาชยยะชยยะอรุณนมุขสาตาชยยะชยยะกัมปาธินาคอุรคันโตกชยยะชยยะขจฉคนัตุลงสุกระปุชงสีหัพยาคติปาชยยะชยยะอรุณนัมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินารีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะทารณนีตะเลสทาสุขยาชยยะชยยะทรณีสานตินสัทานชยยะชยยะมังกราดัญญาภวเคชยยะชยยะอรุณยักยะเค ชยชยลักษเสสุระผู้ชัเอชาชยชยพมเมนธขนาชยะชยะราชาธิราชสัจชัยชยะชยะปวิงสพังชยะชยหะอรหันต์ปัจเจกขพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหะโรหะริมเทวาชยะชยะพัมมาสุรโคชยะชยนาโควิลุหะโกวิลุปะโคชันทิมาระวิอินทโะเวนะเตโยจะกุเวโลวัตโนปิจะออคขิวายโยจะปาชนโหกุมาโลทัรปะตะโก อัฏฐารักษ์มหาเทวสิทธิตาปัสสะอัธโยอิสิโนสาวกัสสภาชยยะระโมพวันตุเตชยะธโมจัสังโฆจัตถสัพปโรจัชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชัยยะสัตถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคะลังชยโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอายังมาลัสัจัปปาปิมโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาภามคนามิสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอายังมาลัสัจัปปาปิมโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมันเทปมทิตา ชัยยตถาอินาคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะปะปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสปปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะปะปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานักคณนาเมหิสิโน ชโยปิพุทธสัจสิริมโตออยังมาลัสสจปาปิมโตปราชโยโอโหสยามโหทิมันเทปโมทิตาชยัตถาสะพมัคคณาเมหิสินชฉยันโตโพธิยามเลสักยานานทิวัตโนเอวังตะวันวิชโยโหหิชจัตสุชฉยมังคะเลปราชิตปัลังเกสีเสปัตพิโปคะเลวิเสกสัพพุทธานังอัคคปโตปโมตติสุนักตังสุมังคะลังสุปภาตังสุขุทิตังสุขโนสุโมหโตจัจจิตทังกลามัจาริสุปัาฐาน กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตะวันนรพันตะเทปทาคิเนเตอัฏฐะรัฐาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสนเนโรคาสุกิตาโหตธสหสัพเพหิยติภิสนันตุพุโตเยเทวาสมิงค้าเนือธิกตาธิขายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจิตนะสาสนายากาจิปัฏนาเตสัมสัพเพปุเรตุมโนรัฐาจุตตาการิวัตสันตุ วสังวสังวนาหัตาโลคาจุปัฏฐานเตสานิวานิโตจะสัพพทากายะสุขังจิตตังสุขังอรหังตกยัคขาอรหังโกสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสามัญภะขวาสามัตถียาวิหารติเชตตะวเนอนากตเป็นที่กาสะอารามีตตะโคภะขวาภิกขุอมันเตสิภิกขวติภัจจเตติเตภิกขุภะขวาตโตปัจจโสซุ่งภะขวาเอตตะทวจาอุปาทาวาภิกขเวตธาขตานาอนุปาทาวาตะธาขตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิภาชติอุตตานีกโนติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติ ตัณฑะทาฆโตปิสัมพุชติอภิสเมติภิสัมพุชิตวาอภิสเมตตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวัตรติวิภัชติอุตานีกะโลติสเพติสังฆาราถุคาติอุปาทาวะภิกเวตทาคตานังอนุปาทาวะทถาคตานังทิตาวาสาอาสถุธรรมะทิตาตาธรรมนิยามตาสเพธามานตาติตังตะทาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติภิสัมพุชิตวาอภิสเมตตวะ อจิคติเทเสติปัญเปติปัตตะเปติวิวัตติวิภาจติอุตานีกโลติสเปเทธมานตตาติอิทัมโมวจะภะควาตมนาเตภิู่พภะคะโตภาสีตังอภินันโทติ โกศพเทกรัตตะคาถาแปลอติตังนานวาขเมยานาปฏิกังเขนาคาตังผลไม่ผลตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงทวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเล้าทัดีตามปหินัาตังอปัตตันจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกปังตังวิธามนุพลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนันอย่างแจ้งไม่งอนงนครอนแคลนเขาคนครอบครัอาการเช่นนั้นไว้ 6. อาเชวกิจจะมาตับปังโคชัญญามัตตนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้นัหินโนสังฆันเตนัมหัสเนนัมัจจุนาเพราะการปฏิเพียรต่อมัจจุราซึ่งเอเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตัปพิงอโหตตมตัานทิตังตังเวภะเทกราโตติสันโตอจิคเตมุนีหมุนี้ผู้สงบย่อมกก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคราทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวชะ สัพเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนางความตายเป็นของยั่งยืนเราว่าสังเวยไม่มีตะพังอันเราจะพึงตายเป็นแท่ปริมรณะปริโยสังเมงชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเมื่อละนังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาคนที่จะสังเวทอต่ย <illar> ังกโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตวิญญาโนครันป่าสจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจังรอทับปัทวบินซึ่งแผ่นดินกะลิงข้างหลังวา่าปุตตังวาทนมาและทำปืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวดาสรฆาลาสังขารทัง้งหลายเมทีโนอุปาทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่อมไปเป็นธรรมดาอุปัาชิตวานิรุจันติครันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโคความเข้าไปสงบตั้งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสัตตามืลัเรติดจะสับทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อลิงสุ่จะมื่สไเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัาเทวหังเมริอ้สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถสังตะโยความสงสัยในความตายนี่ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาอย่างกิจจิยังกิจจิกุศลังกามสเพชชิพเตหิะตังคุยังโนอนตโมทันโตสุนันโตพรวนโตเยเทวะสมมินทัเนอธิกตาทีชายุกาสัตตาหุตุสุตตาหงุตกทุกขะปะมุญจันโต มาตาปิตาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยายสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุ่นตัทุกข์คอมุญจันตุสัพเพสามตินัมสมิชันตุโฉ สวดบูชาหลวงปูท่ทวดณโมโมะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาณโมโพธิสัตโตคันติมยตายะอิติภควาณโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารตวานสิณีทูปเปกะเลโพธิกะเลตละหิงตะหิงตาธรรมะทานเนนะ้นภวันตุปูชิตาสวดทิ้งกะโลนเตหะวิหารละมันทะเลนเถนาจะมัจจานะวากาจะพิขโว สาลามิการธานัปติโยปวาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปันทพูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเปิจาอันทัมนสวาังเสติชาตาอัธวบปาติกานียในการทำรัมระดังปฏิจเตยสเพปิทุกขสักโลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธโมธัมมัทราตุปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตฐายัจหิตายัจอัมเหรคตุสัตธโมสเพติธัมมจาริโนวุติสัมปาปุญญามะัตถมีอริยปเวเิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปันนิโนพุทธศาสะเนสัมมารังบเวชันโตกะเลเทวโภกวาสตุอุติภวายสัตตะนังสิมิทางในตัวเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติพุตตกังเอวังธเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะโต เทวตาอุโยชนะคาถา,าทุกขปัตตาเจนิทุกข้าพะยญปัตตาเจนิปัญญาโสกปัตตาเจนิโสก,กสสอโหตุสเพเพปิปานิโนอเอตังวตตาจะอังให้หิสัมพตังปุญญสัมปมทังสเพเทวันโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาฐานังนละทันตุสภะายาัสีลังรักขันตุสัพะทาภาวนาพิรตตาหุตุขาชิตุเทวตาครับ สมังคนคาถาหตุสพังสุมังคลังรักขตุสภพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสทิ่หตุนิลานตะลังหัตุสพังสุมังคลังรักขตุสภพเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนะโสทิ่หตุนิลานตะลังหัตุสพังสุมังคลังรักขตุสภพเทวตาสัพพังคานุภาเวนะโสทิ่หตุนิลานตะลังสัพเพพุทธานุภาตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะแต่เช่นาลักขันธามิสัพพโสสัพเพพุทธานุภาตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะแต่เช่นาลักขันธามิสัพพโส

ัพเพพทธาพะัะตาบจเจกนาันจะย,ยังพลังอาหันตาน,าน,ตน้นจะเตชนนาละขังมตามิสัพพะโซสัพเพพบทธาพระตาบุเจกนาันจะยังพลังงานหันตาน้นจะเตชนะาละขังมตามิสัพพะโซเพื่ออำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ส่สวดสายายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวยเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาพระบรมราชนานีพันปีหลวงผู้เสด็จดสวรรคารายขอใหสทงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพัสสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหนางรายได้อสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ที่มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมารถทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสรัสมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระอิราย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงโมเดลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิทธ,ธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและอูชาทุกประการเทินสาธุ